ได้พูดถึงเรื่องของวันแรมมาวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก วันนี้ก็มาพูดถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของวัดป่าศรีประจันต์ พอวันรุ่งขึ้นเป็นวันที่สิบห้าวันที่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก็มานั่งปรึกษากันสามองค์ ว่าวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา เราจะบูชาพระพุทธเจ้ากันที่ไหน เพื่อนทั้งสององค์ก็บอกว่าการบูชาที่ไหนก็ถึงพระพุทธเจ้า จะเป็นภาพเป็นพุทธนิมิตก็ตามภาพเขียนก็ตามภาพปั้นก็ตาม เราถือว่านั่นคือพระพุทธเจ้า เพราะจิตเราไม่ติดที่รูปจิตเราติดที่พระพุทธเจ้าคือธรรมะของพระองค์ ก็ขณะที่นั่งเขียนจะนั่งคุยอยู่นะว่าเราจะนมัสการทำยังไงดีไปวันวิสาขบูชา เราจะเวียนเทียนเราก็ไม่มีเจดีย์ เราจะบูชาพระพุทธรูปก็เราก็ไม่มีแล้วก็บูชานึกถึงพระจะนั่งกันเฉยๆก็ดูท่ากระไรอยู่ คิดว่าเอางี้ดีไหม เราใช้เวลาเราใช้วิชาตุ่มน้ำดีไหม ห้องน้ำในตุ่มของอาตมา สององค์ก็บอกว่าแกก็ใช้วิชาตุ่มน้ำก็แล้วกันข้าไม่ต้องข้าไม่ต้องเข้าตุ่มน้ำ ถามว่าเราจะไปไหนกันดีเขาก็เลยบอกว่าทางที่ดีก็คือพระจุลามณี เวลานั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งสององค์เขามีความสนใจเรื่องนิพพาน เพราะว่าทั้งสององค์นั้นเขาปรารถนาพุทธสาวก ถ้าจะมาปรารถนาพุทธภูมิ เรื่องนิพพานยังไม่เข้าใจ เขาพูดด้วยความจริงใจว่าไม่เข้าใจเรื่องนิพพานจริงๆ แล้วการไปไหนได้ก็ไปแค่ยันพรหมไม่ถึงนิพพาน นี่เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้นะ ก็เป็นว่าตัดสินใจก็ว่าถ้าอย่างนั้นเราไปพระจุลามณี สององค์ก็บอกว่าถ้าเราไปที่พระจุลามณีแล้วเราจะเลยไปไหน ก็คุยกันบอกว่าเราก็ไปแค่จุลามณีก็พอ เพราะว่าพระที่พระจุลามณีนั่น ให้เวลาหนึ่งวันของท่านเท่ากับร้อยปีของเรา เราไปชั่วเวลาประเดี๋ยวเดียวมันก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วไปที่นั่นก็มีแต่ความสดชื่นมีแต่ความเอิบอิ่มมีความปลาบปลื้มใจ อารมณ์มีแต่อารมณ์เป็นสุขร่างกายเป็นยังไงก็ช่างหัวมันไป เรื่องร่างกายเราไม่เกี่ยว ถ้าเราอยู่กับมันเราเกี่ยวเราไปจากมันเราไม่เกี่ยว ก็ตกลงก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นประเดี๋ยวประมาณสักสามโมงเช้าเราไปกัน ขณะที่นั่งคุยกันอยู่นั่นเอง บรรดาท่านทั้งหลาย ก็ปรากฏว่ามีเสือลายพาดกลอนสองเสืออาตมาจะไม่เรียกว่าสองตัว ทั้งนี้ก็เพราะว่าจะเป็นการปรามาสครูบาอาจารย์ สองเสือย่างสามขุมเข้ามา ท่าทางดุดันองอาจมาก ทำท่าคล้ายว่าจะกิน พวกเราทั้งสามคนเห็นเข้าก็นึกในใจว่าเสือมาแล้ว ทุกวันเราเห็นแต่เพียงเสือปลาบ้าง เสือดาวบ้าง แต่วันนี้เจอลายพาดกลอนแล้วก็ยาวมากใหญ่มาก ถ้าแกจะกินเราก็รู้สึกว่าสามคนพออิ่มพอดีพอดี ก็ตั้งตั้งทุกคนตั้งใจเลิกพูด ตอนนี้เลิกพูดแล้ว เพราะอะไรวะเพราะว่าทุกคนยังกลัวตายอยู่ไม่ใช่ไม่กลัวตาย ก็นึกในใจว่าเวลานี้เสือมาถ้าเสือทำร้ายเรา เราก็ต้องตาย แต่ความตายของเรามีความหมาย นั่นคือถ้าเราตายเวลานี้เราจะไปอยู่พรหม นี่ผู้พูดผู้เขียนนะคิดอย่างนี้นะอีกสององค์ก็คิดยังไงก็ไม่ทราบ อีกสององค์ดูว่าจะตั้งใจไปนิพพานเลย แต่ว่าผู้เขียนเองไม่เข้าใจเรื่องนิพพานก็คิดว่าถ้าตายเวลานี้เราอยู่พรหม ทำไมจึงจะไปพรหม ถ้าหากว่าเราจะไปชั้นดุสิตไม่ดีหรือในเมื่อปรารถนาพุทธภูมิ ก็มีความรู้สึกว่าชั้นดุสิตที่มีนางฟ้ามาก พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งมีนางฟ้าเป็นบริวารเป็นหมื่นๆแล้วก็สวยซะด้วย เรื่องภารกิจความห่วงใยกังวลก็ยังมีอยู่ถ้าไปอยู่พรหมเราอยู่คนเดียว พรหมองค์หนึ่งวิมานหลังหนึ่งมีพรหมองค์เดียวไม่มีบริวารสำหรับบริวารก็มีวิมานคนละหลังไม่อยู่ร่วมกัน เราชอบอารมณ์เป็นสุข เมื่อตัดสินใจแล้วก็จะเริ่มจับอานาปานุสติ พระเสือก็ย่างสามขุมเข้ามา หลับตานึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น เห็นชัดเจนแจ่มใสมากเห็นตามเดิมท่านอยู่กับลุงพุทธคือมหาพุทธ เห็นท่านแล้วก็ท่านทรงย้ำพระโอษฐ์ก็ชื่นใจคิดว่าเอาละช่างมัน คราวนี้กายเนื้อมันจะตาย แต่กายที่ไม่ใช่กายเนื้อเราจะไปพรหม แล้วเสียงหลวงพุทธก็ถามมาบอกว่าไปแค่พรหมนะพอใจแล้วหรือ ก็กลับก็เรียนท่านบอกว่าในเมื่อมาจากพรหมก็ขอไปพรหม ท่านก็บอกว่าไปชั้นดุสิตไม่ดีหรือเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ก็บอกว่าผู้หญิงมาก แล้วผู้หญิงที่นั่นก็สวยมากก็เกรงว่ากำลังใจจะยุ่งกับผู้หญิงมากเกินไป เดี๋ยวกังวลจะมีมากก็ขอไปอยู่พรหมไปอยู่คนเดียวท่านก็บอกตามใจ นั่งทำสมาธิไปจิตใจจับที่ภาพพระพุทธรูปรูปพระพุทธเจ้าอย่างเดียว ไม่เยอะไม่ไปไหน ก็คิดว่าร่างกายมันจะเป็นอาหารของเสือเวลานี้ก็ช่างหัวมันไม่สนใจแล้ว แล้วก็ประกอบกับความรู้สึกว่าคิดว่าดี ถ้าตายเวลานี้ดี เราอยู่กับพระพุทธเจ้ายังไงยังไงเราก็ไม่ลงนรก จิตใจชุ่มชื่น ต่างคนต่างทำสมาธิกันปุ๊บอีกสององค์เขานึกยังไงอาตมาไม่ทราบ สักพักใหญ่ๆเสือก็ไม่กิน ก็ลืมตาขึ้นมาดูเสือนั่งข้างหน้าเฉยๆนั่งมองคนนั้นนั่งมองคนนี้ เมื่อลืมตาขึ้นมาแล้วก็ถามเสือว่านี่ทำไมแกจึงไม่กินฉันล่ะ เสือขยับหนวดขยับปาก แต่ไม่ใช่แยกเขี้ยวไม่ใช่ขยับเขี้ยว เสือขยับหนวดขยับปากก็บอกว่าเสือสองตัวนี่ไม่กินโว้ย เสือสองตัวนี่อยากจะมารู้ว่าลูกศิษย์ที่ปล่อยเข้ามาอยู่ป่าศรีประจันน่ะมันจะมีกำลังใจขนาดไหน มันจะมีความกล้าและมีความกลัวการผิดตัดสินใจผิดและตัดสินใจถูก เสียงเสือตัวที่พูดตัวแรกเสียงเหมือนพ่อปานชัด เสือพูดภาษาคน แล้วเสือที่สองก็พูดเบาๆเหมือนเสียงหลวงพ่อจง ท่านบอกว่าการตัดสินใจแบบนี้นะถูกต้องทุกองค์ สององค์นั้นตัดสินใจเพื่อนิพพานตรงเขาเป็นพุทธสาวกพุทธภูมิเออเป็นพุทธสาวก ปรารถนาสาวกภูมิถูกต้อง ต้องทำอย่างนี้ ตรงนี้ปรารถนาพรหมก็ดีเพราะปรารถนาพุทธภูมิตั้งใจไปพรหม ก็ลงความว่าทุกองค์ตัดสินใจถูก ความกลัวย่อมมีแก่คนทุกคนบุคคลใดถ้ายังไม่เป็นอรหันต์ก็ตาม ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้า ยังไม่ใช่มาชาช้างอาชามาอาชาใน หรือไม่ใช่พระเจ้าจักรพรรดิต้องกลัว